สบายดีสบายดีมูลนี้เฮาสิพาบันทเทวเสียงคานิ่มตัวเอาอกดินทางจันคนมีจันเนาะใช้เวลาอยู่ประมาณ3ชั่วโมงนระเมืเามาินเ้าไปไปส่งคุณเอาออกจากเบียงจันไปทางเกาเลียวเนะไปทางเมืองสังทองขี่ไปเลยขี่ไปเรื่อย แต่ว่าวิวมันีดงามหลายเด้อเพราะว่ามันน้ำโขงแห้งเนาะแต่ว่ามันกระบอแห้งแบบแห้งจนมดเป็นอย่างนินะมันเป็นก้อนหินโบร,ราณขึ้นมาอยู่แต่ว่าเหตุการณ์ที่บรคาดคิดก็มีเกิดขึ้นม้นมเนาะเนื่องจากว่าเราเห็นปา้าเนะาะป้าสลัคาม เดียวซ้ายอีก16กิโลเนาะขึ้นกเกี้ยวเข้าไปแล้วบันนี้เนาะเหตุการณ์ที่โบคาดฝันมาฟังนำกันพี่น้อง <laughs> ขนาดค่อยเว้าไปนี่ค่อยกันยังแบบขึ้นเจ้าหัวเจ้าโของอยู่นี่ตอนมากับพอพูดหนึ่งโอ้ยเนาะว่มามาอะไรกันได้โอ้ยไอสบาดีคนถามนี่

นั่นและนอก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเราหลงทางเนาะคณะใครว่ามาเพราะว่าอยากหัวเจ้าของเนาะเพราะว่ามันมีทางแง่เนาะแมนยูว่าเขากับเบิ้งจากรีวิวมาเหอกันเนาะไปว่าเขากับว่าให้มาขี่มาซื้อๆเนาะเขากับขี่มาตามเขาว่าเพราะว่าคนบุเคยมาทางนี้เนาะท้ายมาเขากะเกือบหลงทางโชคดีที่ว่ายังมีอ่าคนใจดีแถวนั้นเนาะเป็นเบาทางเขามาเติมว่าให้ขี่ซื้อไปอีกเนาะ แต่ว่าทางตรงนี้น่าจะเป็นทางตัดไม้เนอะอเหลียวลงไปก็เป็นปูผาป่าไม้เนงานงนี่เป็นชี่แยกง่ายเดินนี่เดินเขาต้องได้เบิ้งให้ดีหลังจากี่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วเนาะ มันก็สิเปิน,ปนปสี่ไปเนาะไปสี่สิบนปแต่ว่าเขาขับรเอาไว้เนี่ยไดรว่าไม่ค่อยได้เนาะก็ขี่เข้ามาขี่เข้ามาสีไปบอกทางกันเนาะไปตรงนี้ก็คือทางนึ่นนนง,นงไปปากซาทางนึงไปสนาคามเนาะแต่ว่าเขาไปนาคามเขาต้องเลี้ยวขวาวเลยเลี้ยวขวาลงมาก็จะเห็นขัวเล็กเนาะในได้กขยวเล็ก พอเล็กสามที่เพื่อนรีวิวแต่ว่าตอนที่ว่าเขาเบิ้งนำรีวิวเนาะจากซ่องไปว่าเขากระเบื้องแล้วอ่าแต่เพิ่นตัดคลิปสั้นหลายเนาะเขาเบิ้งเขาก็บบอกเข้าใจขี่ลงมาก็เห็นคอเล็กตัวนี้แปลว่าเขาหอดเขาหอดแล้วเนาะหอดแบบเมืองที่ว่าด้านตังยู่นะเมืองสนาคารแล้วเพิ่นว่าตัวเมืองของธนาคารขี่มาข้ามกว่ามากระสิเป็นทางโค้งแน่เขาก็ค่อยขี่ระวังมันเนาะเพราะว่เขาก็ขี่ลดน้อยแน่นะระวังของทางเอาเนาะ ไปไปมากอะเบิ่งหนทางเอาเลยเด้อขี่มาอีกน้อยนึงมันก็จะมีข่ายทหารบทตำรวจเนี่ยเนาะมาในเขากระโศกทางเน,นาะเขาตั้งใจโศกทางหลายเกินไปเขาก็เลยแบบบทได้สังเกตว่ามีอย่างนี้เนาะแต่ว่ากินใน่น้ตกนน่าจะแม่นอ่าค่ายทหารเนาะก็ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อย แล้วก็ขี้มาอีกน้อยหนึ่งเนาะขี้มาอประมาณสองกิโลละสิบนีเป็นปลายดอกปลายน้อยเขาค่อยสังเกตอันนะาเบิ้งขวามือปลายทางเขาด้านขีขี่เข้ามาเนาะขี่เข้ามากับปุไก่ปันไดกสีมันจะอ่ามันจักรรถเนาะคือ่องนึงสองร้อยบาทจากรถเรียบร้อยเยนาะเจากรรถเรียบร้อยแล้วหน้าด้านเนาะ เรามาได้แล้วเก็บเงินสือสื่อได้หนังสือได้เขาก็ได้เงินค่าปีเงาแล้วคาเงดอันเพื่อเที่ยวหน่อยเนาะทั้งสิบกัสุ่นี่เขาก็มาหอดได้นะมาหอดได้หอดเข็มของฟังนี่แล้วเนาะเริ่มจาัดก,การทำบ่ต้องเศร้า,ร,ารถกันได้ดตัวนี้เลยหาจากมอง,งว่าแบบย่างมาหอดก็เมื่อยแหงเนาะเห็นน้ำลำญ่เย็นๆเขาก็แอบบแอกโจกแอกได้ก่อนเป็นย่างเลาะมาเนาะ ย่างเรามานำถนนคนเดินนี่เลยด้หางแบบซีจากน้อยเนาะแต่ว่าจจบนแบบซีนอนอยู่ปังเนี้ยมันจะเป็นโคกเนาะเอาก็มาได้ขนมบาบินสินกนเนาะหิวแหงตอนนี้เพราะว่าเดินทางอ้าวมาบันี้มาเจอคงกิิแล้วบันนี้ได้เริ่มมาได้บันี้ได้เริ่มแล้วการที่เฮาซิ อ้วนนี่มันก็เริ่มเริ่มมาแล้วเนาะซิมทุกฮาเนาะเพี่นเอิญซิมเขาก็ซิมไปเลยเนาะเพราะว่าแม่ค่ะพี่นใจดีหลายให้เขาซิมฟรีหรือว่าเพี่นตระหนักพี่นเนาะเขาก็งงแต่ว่าเขาก็ซิมไปแซ่บหลีเนาะตอนมาเขาคิดว่าเขาต้องไปซื้อกับโตมากอะขาดอะไรก็คือลูกซิมเนาะว่าตัวเองมากแซ่บเสีบน้ำแจ่วเพี่นแซ่บหลายหลังจากนั้นก็เริ่มโลแล้วเนาะพอเขาเส็กอินเข้าโรงแรมแล้วเขาก็ มันยังโลโตเนาะเพื่อว่ให้เป็นการเสียเวลาเลาะไปกินไปมันก็สุดทัน,นแล้วสุดยอเอ้ยกินกินกินอันนี้ก็เริ่มคลายแรงเนาะแต่เดะตะเป็นเริ่มสิตุกดิบแล้วแต่ว่าอากาศดีหลยเนาะมือไปเลาะจนค่ำตกค่ำม,มาก็ได้เลาะแล้ว,ลว,ลวอันนี้โดนคนเดือดเสียงคานปิงหอกปิงหอยปิงปุ้งเลยเนาะไมละาซาวบาทคนไทยนเกิน20บาทเลยเนาะแต่ว่า าสิบบาทเนี่ยไปหลายอะไรบ้าไปภูทอกตื่นแต่เช้าห้าโมงเช้าเจ้าเอ้ยนีเ่เพือนบุตรได้ยังไงต่อจากภูทอกมาต่อ,อยวนปัดปูคาบไปเนาะโควนเน่ยนั่นเองเนาะแค่กะถึกเล็กถึกใหญ่สิบบนะเรา,าได้เนาะซื้ออีกไปส่งไปถึกมาสิส่สงแล้วขาจะได้กลับมาอีกก่อนนี้เขาเขาก็ไม่ได้บุญได้อยังเนาะแต่ว่าเขาก็ขอไว้สินะ หลายวัฒนธรมหลายสาสางามตาแต่ว่ามาต่ออยู่คาเฟ่ตัวนี้นะค่ะท่บ้านบนดินเนาะแต่ว่าเฮาไปบ่ละน้อยเพราะว่าแอดกะฟาวเนบ่รูว่างได๋อันที่หลายๆก็คือมาถ่ายรูปอยู่อันสะพานแก้วตัวนี้เนาะม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายแต่ว่าบางคนเขาก็กายาแต่ว่าคอยนี่ก็ถือว่าซๆซ่นีเนาะซิวหลายเด้อเบิ่งแต่เพิ่นย่างขึ้นไป วันนี้ใกล้สิจบทริปแล้วเนาะไว้ท่าน้ามีโอกาสได้ไปรินสสยเดี๋ยวจะมาอัพเดตเด้อกัรีวิวหนทางกันไปกันมาเลยเนาะเพื่อเพื่อนๆได้เป็นติดตามกันขอบใจเดอ้อ